คุณแก้ปัญหาไม่ค่อยได้ ก็เพราะสับสนเรื่องนี้ คุณเคยไหมครับ พอเจอปัญหาที่ซับซ้อนทีไร เราก็จับต้นชนปลายไม่ถูกสักทีคิดเท่าไหร่ก็ยิ่งสับสน หาคำตอบเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งติดอยู่ในเขาวงกตความจริงแล้วหลายปัญหาไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดหรอกครับ แต่บ่อยครั้งเรามักสับสน ระหว่างสิ่งที่เป็นรูปธรรม กับสิ่งที่เป็นนามธรรม ลองนึกตามนะครับ เวลาเราพูดว่าส้มตำนี่คือตัวอย่างของรูปธรรม เพราะคุณสัมผัสได้ชิมได้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคำว่า อาหารอีสาน นั่นคือนามธรรม เพราะความหมายมันกว้างขึ้น ครอบคลุมทั้งส้มตำลาบ น้ำตก และเมนูอื่น ๆ อีกมากมาย ทีนี้ลองเอามาเทียบกับการทำงานดูครับ บางคนติดอยู่ในโลกนามธรรม เช่น เราต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพนะ ฟังแล้วดูดี แต่พอจะเริ่มจริง ๆ กลับไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ในขณะที่บางคนติดอยู่ในโลกรูปธรรม อย่างส่งอีเมลเขียนรายงานประชุม แต่ก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้น มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ตรงไหน ความเก่งจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่การรู้เยอะครับ แต่อยู่ที่ความสามารถในการสลับความคิดระหว่างรูปธรรมกับนามธรรมได้อย่างลื่นไหล ลองดูนักวิทยาศาสตร์เป็นตัวอย่าง เขาเริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องแลบแล้วค่อยๆ สกัดสิ่งนั้นออกมาเป็นทฤษฎีหรือกฎที่อธิบายได้กว้างขึ้น จากนั้นก็ย้อนกลับไปทดลองใหม่ในโลกจริง ปรับแก้สังเกตวนไปเรื่อยๆ นี่คือการสลับการคิดไปมาระหว่าง detail เล็ก ๆ กับภาพใหญ่ และมันคือหัวใจของการคิดอย่างชาญฉลาด ทักษะนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยครับ ถ้าคุณติดอยู่ในโลกนามธรรม ก็ให้ถามตัวเองว่า แล้วในชีวิตจริง ฉันต้องลงมือทำอะไรบ้าง แต่ถ้าติดอยู่ในโลกรูปธรรม ก็ให้ถามว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ มันเชื่อมโยงกับภาพรวมตรงไหน ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณบอกว่าอยากสุขภาพดีคำนี้คือนามธรรมครับ เพราะยังไม่บอกชัดว่าจะต้องทำอะไรจริงๆ พอแปลมาเป็นรูปธรรม คุณอาจเลือกเดินวันละ สามสิบ นาที หรืองดน้ำอัดลม จากนั้นก็ย้อนกลับไปถามที่นามธรรมอีกครั้งว่าสิ่งที่ฉันทำมันช่วยให้สุขภาพของฉันดีขึ้นจริงหรือยัง นี่แหละครับ การฝึกคิดแบบรูปธรรม นามธรรมมันเหมือนการให้สมองได้ออกกำลังกายทำบ่อยๆ สมองคุณจะคมขึ้น เข้าใจโลกได้หลายมิติ จับประเด็นได้เร็ว และแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด และถ้าคุณอยากฝึกทักษะนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ผมอยากแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ ถอดรหัสสมองอัจฉริยะสไตล์ญี่ปุ่น หนังสือที่จะพาคุณฝึกเปลี่ยนมุมมองการคิดให้สมองทำงานฉลาดขึ้น คมขึ้น และสร้างไอเดียใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลา ลองหามาอ่านดูนะครับ อย่าลืมติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ที่